โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับผม นักเตะที่แพงที่สุดนะครับผม สิบสาม นักเตะที่แพงที่สุดใน eFootball สองพันยี่สิบสอง จะมีใครกันบ้าง สมกับราคาไหม <laughs> ซึ่งบางคนเนี่ยราคาแม่งขัดกันจริงๆนะ มา นะครับผม ดูง่ายๆนะฮะ บางคนแม่งราคาขายกันจริงๆ โอเค อันนี้สุดท้ายถูกแล้วนะครับผม เอาออกมาอีก <laughs> นะ แป๊บหนึ่งโอเค ถูกแล้ว อันนี้คือนักเตะที่มีมูลค่าแพงที่สุด หนึ่งล้าน <laughs> นะ ต่ำสุดอยู่ที่เนมาแล้วกันนะ นะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่เนมาแล้วกันก็คืออันดับสามนะครับผม เรามาดูเนมาก่อนเลย เนมาเนี่ย ราคา สี่แสนเก้าหมื่น เทียบกับฝีเท้าเนี่ย ซึ่ง โอ้โห นะ ดูดิ ดูค่าพลังนะ ดูค่าพลัง ดูหน้าตานะครับผม คือ ถูกไป <laughs> ผมมองว่ามันถูกไปนะ สี่แสนเก้าหมื่น สำหรับเนมาเนี่ย ค่อนข้างถูกเพราะว่าครองบอลแม่งโหดนะ ปั่นโค้งสวยๆนะ จบสกอร์ได้นะ นะ เนมาผมว่าถูกไปสำหรับในราคา สี่แสนเก้าหมื่น ถูกไปจริงๆ ถูกไปสัก เจ็ดแสน เนี่ยกำลังดี เนมานะฮะ เจ็ดแสน กำลังดี อันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น ห้าแสน นะฮะ คนต่อไป สิบสอง อันดับที่ สิบสอง นะฮะ เบนเซม่า สี่แสนเก้าหมื่น เหมือนกัน นี่สมราคา ถือว่าสมราคาเพราะว่าเบนเซม่าเนี่ย ก็ไม่ได้โหดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็คือจะประมาณนี้ตั้งนานแล้วนะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้ สี่แสนเนี่ยผมว่าโอเคอยู่สำหรับกองหน้านะ แล้วกองหน้า ซึ่งต่างจากเนย์มาร์ เนย์มาร์น่าจะเจ็ดแสนน่าจะดีนะ ซึ่ง ซึ่งคนใช้ค่อนข้างจะติดเนย์มาร์ค่อนข้างเยอะนะ เบนเซม่าเนี่ย ถ้าให้ผมซื้อระหว่างเนย์มาร์กับเบนเซม่าผมซื้อเนย์มาร์นะ เอาจริง นะ แต่เบนเซม่า สี่แสนเก้าหมื่น ผมว่ามันโอเคแล้ว แต่เนย์มาร์เนี่ยน้อยไป นะ เรามาดูเบนเซม่าครับผม ก็สมกับราคานะ จบสกอร์เนี่ยโหดอยู่แล้ว แปดสิบเอ็ด หาช่องดี ส่งสั้นโอเค นะฮะ อันนี้คือเวลหนึ่งนะฮะ แต่อัพเวลช่วงนี้ก็ยากนะครับผม ดูจากค่าพลังก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเหมาะสมแล้วนะสำหรับ สี่แสน นะฮะ โอเค ฟานได สี่แสนเก้าหมื่น ถือว่าโอเค ถือว่าเหมาะสมเหมือนกันนะ ถือว่าเหมาะสม สี่แสนเก้าหมื่น ถือว่าเหมาะสมเลยนะ ซึ่งเกมรับแน่นอยู่แล้วสำหรับฟานได นะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เนย์มาร์เนี่ยเสียดาย คือถูก ถูกไปผมว่านะ ถูกไปเทียบกับฝีเท้าถูกไป นะครับผม เบนเซม่าโอเค ฟานไดโอเค นอยเออร์สี่แสนเก้าก็โอเคนะ นอยเออร์ก็โอเคนะ ซึ่งผมซื้อไปแล้วนอยเออร์เนี่ยโคตรเซฟนะครับคือโคตรโคตรเซฟอะ โคตรเซฟเลยอะนอยเออร์นะสมกับราคา โรนัลโดสี่แสนเก้าอันนี้แอบ แอบแบบผิดหวังนิดนึง ซึ่งโรนัลโดนะเว้ย โรนัลโดนะเว้ยสี่แสนเก้านะครับผมมันถูกนะ ถูกนะ นะถูกมากนะครับสักสักแปดแสนเก้าแสนนี่ก็ไม่น่าเกลียดอันนี้สี่แสนเก้า นะครับผมก็เลยแบบเชี่ย นะ คมนะ แต่ก็ยังว่าแหละครับผมเป็นเวอร์ชันแมนยู มันเป็นเวอร์ชันแมนยูแต่ โรนัลโดอ่ะยังไงมันก็ก็โรนัลโดอ่ะแต่ค่าพลังมันก็ตกไปเยอะเหมือนกันนะ นะมันก็ตกไปเยอะความคมเนี่ยไม่เท่าเบนเซม่าเบนเซม่าแปดสิบเอ็ดโรนัลโดแปดสิบ แต่โดมันได้ลูกโหม่งด้วยนะครับผมแต่กันชื่อว่าโรนัลโดมันสี่แสนเก้าผมว่ามันมันน้อยไปนะฮะมันน้อยไป จริงๆมันน้อยไปนะครับผมนะโอเค ฮาแลนด์หกแสนสี่ อืมผมว่าฮาแลนด์สักแปดแสน เก้าแสนอย่างเงี้ย ก็น่าจะดี นะก็น่าจะดีสักแปดแสนเก้าแสนเนี่ยน่าจะดีนะครับผม นะ ฮาแลนด์ซึ่งจบสกอร์แปดสิบสอง เท้าซ้าย speed เร็วด้วย นะพลังการยิงยิงแรง นะฮะสักแปดแสนเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะ นะน่าจะโอเค ซึ่งต่างจากโรนัลโดโรนัลโดสี่แสนเก้าฮาแลนด์หกแสนน่ะ <laughs> มันต่างกันไหม นะ แหมโอเคฮาแลนด์น่าน่าจะเพิ่มได้อีกนิดนึงผมว่านะฮาแลนด์นะ น่าจะเพิ่มอีกนิดนึง คิมมิกหกแสนเก้า โอเคนะ ผมโอเคนะคิมมิกอะนะ โอเคนะคิมมิกหกแสนเก้าอันนี้ถือว่า สมกับฝีเท้าเลยนะฮะโอเค โอโอบลักเนี่ยเกินคาด <laughs> โอบลักเนี่ยเกินคาด ซึ่งแพงกว่านอยเออร์ นะครับผมนอยเออร์สี่เก้า นะสี่แสนเก้าโอบลักเนี่ย หกแสนเก้า ซึ่งน่าจะเป็นซึ่งน่าจะแพงที่สุดในผู้รักษาประตูแล้ว นะครับผมน่าจะแพงที่สุดแล้ว นะฮะน่าจะแพงที่สุดแล้วผมว่ามันแพงไป <laughs> จริงๆผมว่ามันแพงไปนอยเออร์เอ้ยโอบลักอะแพงไปผมว่าหรือว่าเซฟโหดอะผมก็ไม่ได้ใช้นะผมใช้นอยเออร์แต่นอยเออร์ไม่เซฟโหดมาก นะแต่โอบลักเนี่ยผมว่าแพงไปว่ะถ้าเท่านอยเออร์เนี่ยสี่แสนเก้าเนี่ยกำลังดีนะมาหกแสนเก้าเนี่ยแพงไปนะเดบรอยเจ็ดแสนโอเคเดบรอยโอเคเจ็ดแสนนะฝีเท้าระดับนี้ก็ต้องเจ็ดแสนนั่นแหละเจ็ดแปดแสนได้เลยแหละนะเดบรอย มันไปหนึ่งล้านอันนี้ก็ถือว่าโอเค สมเหตุสมผล มันโหดสัตว์เลยนะครับผม จบสกอร์แปดสิบก็จริงแต่มันเวลมันไปได้อีกนะมันไปได้อีก เอ็มบัปเป้หนึ่งหนึ่งล้านเนี่ยถือว่าสมราคาแต่ขึ้นหลักล้านแล้วนะ เมสซี่หนึ่งล้านหนึ่งแสน อืม ถ้าเทียบกับฝีเท้าก็โอเคนะแต่ซึ่งมันต่างจากโรนัลโดเยอะเยอะมาก นะโดสี่แสนเมสซี่หนึ่งล้านซึ่งคนไม่มึงโอ้โห นะฮะโอ้โหแต่เมสซี่แม่งดูค่าพลังข้างในไม่สุดอะคือมันได้ทุกอย่างอะมันได้ทุกอย่างจบสกอร์แปดห้าคมกว่าโด นะฮะคมกว่าโดด้วย นะครับผมหนึ่งล้าน นะแต่ แต่ยังว่าโรนลโดโรนลโดถูกไปเมสซี่ผมว่าสมสมราคาเอเป้สมราคาเมสซี่สมราคานะฮะ ซาร่าเนี่ย แพงไป ผมว่าแพงไปเท่าเดอบรอยกำลังดี จริงๆซาร่าผมว่าแพงไป นะฮะแพงไปจริงๆเท่าสักเดอบรอยอย่างเงี้ยเจ็ดแปดแสนเนี้ยกำลังหนึ่งล้านหนึ่งมันแพงไปนะฮะก็สุดท้ายเลวานคนนี้ แพงไปไหม แพงกว่าเมสซี่อ่ะ แพงไปไหมหนึ่งล้านสองแสน นะฮะหนึ่งล้านสองแสนแพงไปไหม อืม อืม สมราคาไหม มีคนมีเงินซื้อไหมถามก่อน มีใครลงทุนซื้อไหมเลวานตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยไม่เคยเจอเลวาน ไม่เจอเลวานนะเอ็มบัปเป้เนี่ยเจอครั้งหนึ่ง นะฮะเจอครั้งหนึ่งโรนัลโดก็ก็เจอแต่เมสซี่เนี่ยก็ยัง นะครับผมเลวานเนี่ยยังไม่เคยเจอใครซื้อ นะฮะซึ่งหนึ่งล้านสองผมว่า สมกับราคาไหมสมกับฝีเท้าไหม ก็อืมก็ได้แหละเอาจริงก็ได้แหละไม่ได้แย่นะครับผมหนึ่งล้านสองถ้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่ากับเมสซี่เนี่ยมันก็จะแบบดูแบบเชี่ยเอาละวะเท่ากันแล้ววะนะอารมณ์แบบ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบไม่เวอร์อะนะแต่หนึ่งล้านสองมันมันก็เวอร์แหละและอายุมันก็ มันก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เยอะแล้วหนึ่งล้านสองมันก็ มันก็แพงไปนะผมว่าเอาจริง ไม่รู้ว่ะ ถามว่าได้มันได้อยู่ล้านสอง นะ แล้วก็ทีม partner ด้วยไง นะซึ่ง eFootball สองพันยี่สิบสองเป็นเลวานที่แพงที่สุดไม่ใช่โรนัลโดกับเมสซี่อีกต่อไปนะครับ หมดยุคดูเมสซี่แล้วนะฮะก็เป็นเลวานขึ้นมาอันดับหนึ่งในราคาขาย นะซึ่งเป็นสิบสามอันดับที่มีทั้งเหมาะกับไม่เหมาะนะทุกคนคิดว่าไง นะทุกคนคิดว่าไงเลวานเนี่ยผมว่าได้อยู่สมราคาอยู่ซาร่าเนี่ยไม่ซาร่าสักสักเท่าเดบรอยอ่ะเจ็ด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 แสนแปดแสนอ่ะเมสซี่สมราคาเอฟเป้สมราคาเดบรอยเนี่ยขึ้นได้อีกถูกไป เดบรอยถูกไปนะผมว่า น่าสักแปดแสนกำลังดีซาร่าเดบรอยเนี่ยแปดแสนกำลังดีเจ็ดแสนมันก็น้อยไปนิดนึง นะโอบลักเนี่ยแพงไป คิมมิกเนี่ยโอเคฮาเลนเนี่ยถูกไป นะครับผมถูกไปน่าจะเท่าเดบรอยได้นะนะฮาเลนโรนโดก็ถูกไปนะครับผมระดับโรนโดนะเว้ยนะ ถูกไปผมว่านอยเออร์เนี่ยโอเคเลยนะครับผมโอเคเลยราคากำลังดีผู้รักษาประตูไม่ต้องแพงมากหรอกจริงๆนะฟันไดโอเคเบนซิม่าโอเคเนย์มาร์เนี่ยถูกไปเอาจริงถูกไปอ่ะสี่แสนเก้าอ่ะ นะฮะซึ่งฝีเท้ามันไม่ได้แย่เลยนะ ไม่ได้แย่นะปั่นโค้งสวยๆ skill ทักษะเพียบอ่ะสี่แสนอ่ะยังถูกอ่ะ นะฮะซึ่งใครเป็นสายเลี้ยงสายล็อกเนี่ยสายดีมาเนี่ยถูกใจเลยแหละแต่ราคามันถูกไปจริงๆแหละ นะก็โอเคประมาณนี้สำหรับสิบสามนักเตะที่มีมูลค่าเยอะสุดใน eFootball นะครับซึ่งต่ำกว่านี้มันก็สี่แสนห้านะสี่แสนห้าลงมาลงมาลงมานะครับผมมันก็ธรรมดาเฉยๆเป็นนักเตะที่จับต้องได้นะครับผมเป็นผู้ที่จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยซอนอย่างเงี้ยโกเรสกาบรูโน่สองแสนว่าถูกมากเลยนะ จริงๆถูกมากเลยนะอาโนอย่างเงี้ย นะถือว่าถูกวินิซิอุสเนี่ยโอ้แต่มันก็ มันไม่ได้เยอะแค่แปดสิบเอ็ดเองไงรามอสเดี๋ยวผมจัดไปแล้วนะครับผมตัวหลักเลยฮะแต่แม่งเลยเสียจุดโทษบ่อยชิบหาย <laughs> จริงๆรามอสไม่ทำเสียจุดโทษบ่อยชิบหายเลยนะฮะ โมริดโทริครอสมุลเลอร์ นะโซเรส อาราบาคริสมันวารานโอ้ยเชี่ย แสนแปดเองเหรอ ไม่ได้ดูแม่งเอ้ยใส่รามอสไปแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ราคามันก็ มันก็ถือว่าแรงในบางตัวบางตัวก็ถูกบางตัวก็โอเคก็แล้วแต่จะเลือกซื้อนะแต่พวกพวกเนี้ยพวกหลักล้านเนี่ยไม่ค่อยมีคนซื้อหรอกเชื่อดิไปเล่นพวกที่แบบราคาถูกๆฝีเท้าดีๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะเล่นพวกราคาถูกๆฝีเท้าดีๆนะฮะ อาราบาอย่างเงี้ยกองหลังแน่นๆอย่างเงี้ย นะคริสมันวารานเนี่ยหลังแน่นๆงบหนึ่งล้านซื้อได้เยอะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบสามนักเตะที่ ค่าตัวแพงที่สุดนะครับผมณตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละผมว่าอนาคต นะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ แต่ก็เปิดยากเหมือนกันนะกว่าจะได้พวกพวกราคาดีๆเนี่ยพวกสี่ดาวเนี่ยยากเหมือนกันนะ อย่าให้ได้พวกสามดาวนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.